อกทิวลิปที่เพิ่งออกมาใหม่ๆให้ตายเถอะ อุตส่าห์สวยได้2 วัน แม่หิมะลงมาตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ ตาย
ดอกหญ้าอลิสาจังเอามาทำอะไรกินเดี๋ยวถามอลิสาจัง
เสียดายจัง
เห็นเขาเก็บกินดอกหญ้ากลางถนน อันนี้เป็นดอกหญ้าเจแปนน้องอลิสาจังเก็บมากินที่นี่ก็มีนะคะเนี่ย มาทำอะไรกินได้บ้างเนี่ย <laughs> อลิสาจังนี่ช่างหากินแล้วเนี่ยดอกไม้แถวนี้มีเยอะมากเลยนะ หน้าบ้านดอกไม้ตายหมดแล้วเพราะว่าหิมะลงค่ะวันเมื่อคืน ตื่นเช้ามาก็ได้เห็นแต่ดอกไม้จะแบบ เหี่ยวๆไปหมดแล้วอะค่ะ อันนี้ดอกไม้ ข้างทางอลิสาจังเอามาทำอะไรกินนะเดี๋ยวถามอลิสาจังหน่อยนะ นี่มันมีให้อยู่ในหน้าบ้านนะคะ มันเป็นเหมือนหน่อไม้เนาะ หน้านี้มันเยอะค่ะหน้านี้มันเยอะค่ะ เป็นหน่อ